สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องผังงานแบบโครงสร้างทางเลือก Selection Structure ก่อนอื่นเลยเรามาดูนะคะว่าผังงานแบบโครงสร้างทางเลือกนี้ เป็นผังงานที่เอาไว้สำหรับแสดงทางเลือกในการตัดสินใจ Decision นั่นเองค่ะ ในผังงานโครงสร้างทางเลือกนี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างกรณีเรื่องการเดินทาง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันนี้ ในการที่เราจะเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เราสามารถเลือกพาหนะที่จะพาเราไปยังสถานที่นั้นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถแท็กซี่ หรือแกร็บ รถเมล์ รถทัวร์ แม้กระทั่งเครื่องบิน หรือยานพาหนะอื่นๆ ที่ครูไม่ได้พูดถึง เราก็สามารถใช้ยานพาหนะเหล่านี้ไปถึงจุดหมาย แต่ที่สำคัญในการเลือกหรือการตัดสินใจที่นักเรียนจะขึ้นยานพาหนะอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของเวลา ระยะทาง หรือความสะดวกสบาย การอำนวยความสะดวกของยานพาหนะ หรือความเหมาะสมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่า ผังงานโครงสร้างทางเลือกนี้สามารถเขียนได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเขียนผังงานโครงสร้างทางเลือกจากสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ปูต้องการจะไปเยี่ยมคุณย่า โดยที่เริ่มต้นออกจากบ้านแล้วทำการรอรถประจำทาง ปูรอรถประจำทาง ถ้ามีปูก็จะขึ้นรถประจำทาง ลงที่ป้ายรถประจำทาง จากนั้นเดินเข้าปากซอยเพื่อจะเดินถึงบ้านคุณย่าเป็นอันจบโปรแกรม แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีรถประจำทาง ปูต้องเรียกแท็กซี่ ขึ้นแท็กซี่เพื่อที่จะไปส่งถึงบ้านคุณย่าเป็นอันจบโปรแกรม จากสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนผังงานกันเลยนะคะ โดยผังงานโครงสร้างทางเลือกนี้จะต้องนำข้อความทั้ง สิบสอง ข้อความมาเติมให้ถูกต้อง โดยที่เริ่มต้น ผังงานอันแรกนะคะ begin สัญลักษณ์ begin เราจะใช้คำว่าเริ่มต้น จากนั้นเรียงลำดับมา ออกจากบ้าน เมื่อออกจากบ้านเสร็จปูต้องรอรถประจำทาง รอแล้ว ถ้าเกิดมีรถประจำทางให้ขึ้นรถประจำทาง จากนั้นปูก็จะลงป้ายประจำทาง เมื่อลงป้ายแล้วนะคะ ก็จะทำการเดินเข้าปากซอย ต่อมา ก็จะถึงบ้านคุณย่าเป็นอันจบโปรแกรม คราวนี้เรามาดูนะคะ กรณีที่ไม่มี ไม่มีรถประจำทาง ปูก็จะเรียกรถแท็กซี่ จากนั้นขึ้นแท็กซี่ แล้วก็ไปถึงบ้านเป็นอันจบโปรแกรม นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเราจะมีการใช้สัญลักษณ์ decision หรือการตัดสินใจ เพื่อที่จะมีทางเลือก เราต้องใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง เพราะสัญลักษณ์นี้หมายถึงมีทางเลือกมากกว่า สอง ทางขึ้นไปนะคะ นี่คือการเขียนผังงานโครงสร้างทางเลือกค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ